ไปเอาผมมาเซ็ตง่ายๆออกไปยังไม่ได้ตึงมั้ง
กราบสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาอาเด้อพี่น้องเด้อฮะ
สามบาทเฮ้ย อ่ะ สามบาท
สามบาทบ่เฮ้ย
เอออีกบาทหนึงมีเซ็กกับพานะจ๊ะ
อืมสองนะเฮ้ยเออสบายดีเด้อพี่น้อง Good morning นะจ๊ะ
พายังมอนิ่งเซยอยู่
ตอนเช้า
โมนิ่งตีนบ่ายแล้ว
บ่ตอนนี้
เนาะเออเออซีกันมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า พี่น้องบ่ได้พ่อกัน
จ้า
เจ็ดโอ้ยเจ็ดวันแปดวัน
เออ
จ้า
เนาะ
แปด
แปดมือ
พี่น้อง
อาทิตย์หนึ่งพอดี
สวัสดีจ้
ฮะแต่
อาทิตย์หนึ่งพี่
า
กลับมา
น้องเอ้ย อืม
เจ็บเมื่อสองหิมอยู่พี่น้องนั่งรถนั่งรถจนขึ้นมาบ่แวกินต่ำนะอีห้ำมึงจึงตัวบ่อยากได้
แซ่บกว่าตัวมัน
อืม
มันอันปวด
มันหนาวแล้วกับมัน
อืมฉันก็เตะขาขึ้น
ตามหาดแคมทางนะ
มันจ่อง
เจ๊สีจะเตะมากนะ เดี๋ยวไข่หลุด มันจ่องมันมึนมันซาไปเบิร์ดแต่ดิ
อืม เนาะเพิ่นลง
อยู่
นะคะ
ไปบ้าน
อยู่บ้านก็ว่าลมว่าแห้งแล้วมากก็ยัง
มาโทรมาได้ค่ะจกคอ
หนาวคัก
ไป คือสิอิ่มครับ
มันคือเพอเวอร์ขึ้นมาหรอ
ถูกคอบ่อืมกำลังสิต้มบักทั่วดินพี่น้องเอ้ยเนาะบักทั่วดินเอซีจ้าเนาะจอยเขาจะคล้องกันมาเยือน
อุ้ย
เจ้าของน่ะกินเบิดแล้ว
เลย
พี่ฝนซื้อให้ขอบคุณพี่ฝนด้วยจ้า
พี่เพิ่นน่ะคอยบอกให้จุเพิ่นบีบแต่เพิ่นน่ะบ่บีบ
หน่วยใหญ่ใหญ่
อืม
ง่ายหน่อยง่ายบีบมันก็แตกเบิดแต่ว่าดำ
แต่ว่าบ่ได้ นะเฮ้ยนะนะเฮ้ย
อืม
อ้าว
มันเป็นอันนี้ละ
น้ำบ่
เป็น
เฮ้ย
พ่อมัน
แล้วนี่
อืม
บ่พอน้ำ
ก็จะว่าเสียดายนี่เขาหิ้งเขาหิ้ง
มันบ่พอน้ำ
น้ำคือจังว่าจกจวกเดี๋ยวก็เป็นจังโพเปิดใส่
ไก่นะ ข้าวโฮสอยู่แต่ทางน้ำมันรู้สึก
มันบ่ซึมเนาะเอาพอชุ่มๆ
มันไหลลงไปแต่ มันบอก
น้ำเพิ่นก็บ่คอยบำรุงหมากอีนี่เด้ไปบำรุงอย่างอื่น
เอ้ย ไปทางอื่นเอาไปบ่ได้บำรุงแต่นั่นเออ
เอ อ มันก็เลยมันก็เลยกลัวข้างใน
เขาเน้นแต่พักจ้า
เออเขาหดแต่พักเขาบ่แม่นหดคน
บอ
ห้องแนวเพิ่นว่าอาทิตย์ละเทื่อกับพ่อเฮ้ยเพิ่นว่า
เกียรติคือบ้านคอยหนาวหนาวเขาจะทิ้งหัวมัน
นี่ก็บ่เว้า
อาทิตย์อ้าวเฮ้ยก็เดียวอาทิตย์ละเดือนนะ
ใช่แต่ว่าหมูอะไรที่ละเทือ
เอออาทิตย์ละเดือน
เลิศ
เนาะ
หมูละเดือนละเทือกันเนี้ย
ได้
หัว
โอ
เออ
ทั้งมาหัว้สั่นแค่อาบน้ำข่าวจนรีบหัว
ย
เออ
เดี๋ยวก็เรื่องเงี้ยฉันไม่รู้เรื่อง
โอ้ข่าวจนรีบหัว
เพิ่นเอาน้ำเขานะ
ครับแป๊บหนึงด้วยค่ะ
อาทิตย์หนึ่งจะเอาข่าวเธอหนึ่งมันจะรีบหัว
เออ ตายเฮาแล้วกูเป็นปีเป็นชาตินี่ได้ทำยังไง
ถบอีแกงกูแล้วเฮ้ย
ไม่ ปีวิทยาศาสตร์หยังจนสึลือสึงลึกนั่นแหละ
เนาะ
โลกซึมเศร้า
เออปีละเทื่อมันก็
จะเป็นโรคซึมเศร้า
ถบอีแกงกูแล้วเฮ้ย
โอ้ยห่อนเลย
อย่ามึงออกมาตายกู
ล่างก่อนบอก
กูอยากเมื่อแล้ว
จ้าจ้า
มึงอยากเมื่อแต่กับเมื่อว่ากูไปได้กินหอนมึงได้ก่อน
ว่าไม่อยากตกน้ำว่าอีนี้
เอาถามนะแม่ว่าอยากถาม
เออ
เป็นได้ไปบ้านเนี่ย
บ่มีคำถามก็บ่มีคำตอบได้
ก็
เป็นได้ไปบ้านเนี่ย
ว่ายไปปัญญาเฮ้ยสิเล่าให้ฟังกัน
เราฟัง
อืม
ผู้ใดบ่ทันได้เคยเป็นลูกไผ่เลย ลองเป็นเบิ่งโลด
อืม
เห็นบ่
คือจะมาหายากจะบอก
คือเนาะอื้อไปแม่อีไผ่เดี๋ยวประมาณนี้เฮ็ดบ่บ้านเฮาเนาะ
เออ
อันนี้บ่แม่นว่าญาติสร้างว่าอีไผ่นะแต่ว่าในฐานะเฮาเป็นลูกไผ่แม่นบ่
หาต้อง
เออเฮาต้องเฮ็ดแม่นบ่ไปบ้านญา
อืม เนาะ
อื มันจะแต่กับบริยุทธ์ใด
อืม
นี่
ฉันก็อยากได้เด้เนอยานะฉันก็
ไว้
อืม
อยากเฮ็ดหน้าที่ลูกไผ่เด้
อยากอยากมีอีกเลยเนาะเฮ้ย
ฉันกันเนาะไผสิเคยสินึกสิฝันพี่น้องสิได้ทำมือใดมือมือหนึงสิได้มาทำหน้าที่เป็นลูกสะใภ้ค่ะ
เออ
ฉันก็บ่ได้อยากให้หญ้าทับให้หญ้าบอกดอก
ยากันลอยหลาย
อืม
อือ
มีแต่ยาแบบกระเซียวยาเนาะ
อืม
แต่ว่าก็ยังดีเนาะหมู่แล้วก็
ไม่ใช่หมากไปเปิดผ้ากินน้ำไปทางนั้น
หมู่เพิ่นก็ดีได้แบบว่ามาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดซอยคันซั่นน่ะแห้งแล้วเฮาบ่จักแนวเฮ็ดแบบว่าฮัลโหลบ้านเขาเจ้ามันก็ต่างกันเด้
อืม
เฮ็ดกินเนาะคันคือบ้านเฮานี่เฮ็ดลาบแดงลาบสุกต้มแล้วนะ
อืม
อืม
อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดมาเพียเฮาบ่เคยกินเด้
อืม
มาเพียแล้วก็ย่างนั่นนี่คือ
อืม
คันเฮาน่ะเนาะล้วนคันได้กินล้วนแล้วคือคือที่สุดแล้ว
อืม
อืม
เขาเจ้าเพิ่นว่ากินบ่เป็นแบบนี้
เอา
เฮาเฮ็ดสู่กินเราก็ยังว่าเออเฮ็ดนำนี่เนาะ
อืม
เฮาบ่ค่อยได้กิน
ถ้าไปกินอะไรจะกินอัน
มาเฮ็ดมาเพีย
อืม
เขาเจ้ากินเนาะแล้วก็มีลาบลาบเฮาก็เฮ็ดลาบสุกแล้ว
อืม
ตัวที่เฮาเฮ็ดรัตนาเสริม
มันจะเบิ่งต้นโน่นเลย
ลาบสุกน้ำแล้วก็ต้มลิโอต้มหม้อหนึ่ง
ได้เปิดน้ำให้เซียว
อืม
เออ
สิ้นน่ะค่ะล้านสามค่ะ ซื้อสิ้นน่ะคุณแม่ยันบ่พอบัดน่ะก็เหลืออยู่นะคะ
บ้านน้ำมันคือลายแต่
พอเนาะเขาเจ้ามาก็เจ้าก็สิกินปานใดเด้เขาเจ้าไปหลายเฮือนบ่
เขาไปซื้อไอ้พงนะ เขาขา
ขานังนี่น่ะเลยบ่ได้นอนนางไปเอาตั้งแต่เที่ยงคืน
ขาในบ้าน เออ
แบกทั้งว่าฉันตื่นมาบ่ได้หูเมื่อมาบ่ได้เอามันคือบ่มา
ฉันไปยืนเบิ่งเขาปาดนะฉันสิหากสีอ้วกฉันบ่เคย
แม่ เขาเขากินบ่เขากินคาโก้
บ่เคยจักเทื่อ อืมเขาก็ให้เฮากินบังคับเฮากินเฮาบอกข้อยกินบ่ได้ข้อยบ่เคยกินเฮาว่าอีพ่ออีพ่อบอกว่า
อืม
กินแหมหำกินแหมเฮากินบ่ได้เฮากินบ่เป็นเขาจี้หำจี้เหิมมันเนาะ
เออ
มันก็แซ่บแต่ว่าคันจีหำ
แต่เจ็บแต่ว่า
เฮา
หำกับช่วยมันน่ะแซ่บชุด
เฮาผัด
เขาว่ามัน
เนาะ
โอ
แซ่บเลย
กะครั้งแรกที่เฮาไปน่ะยืนเบิ่งเขาปาดเนาะเขาลวงเขาเฮ็ดหยังเฮาเฮาหั้นอยากหากเฮายืนเบิ่งเขานั่น
้ย ลองกินเบิ่งโลด ย่าง
เนาะเข้าไปแล้วครับเห็นบอกกินตับนะครับคู่กินแล้ว
เออ
เขากินสดๆยังดิน
ตอน
เออ
ดึกๆอยู่
ตอนไปเห็นโนดเขาตีเนาะเขา
เฮ้ย อีคันอีคันเทนามันน่ะได้จ้ะคือเขาปาดแล้วเขามาจิ้มที่โลดได้จ้ะ
เขา เขาเอาเขาจับงัวมาเขาก็ฟาดคอมันเขาก็เอา
บ่ได้ละนะแห้งแล้ว
อุ้ยเว้าแห้งหลาย
น่ะไม้แทงเฮ้ยอืม
เว้าแห้งหลาย
เขาก็แทงเขาก็
เขาเอาไม้แผ่ตีมันซ้ำยังเฮ้ย
เออ เขาก็มาลอกหนังมันเนอะเฮาก็เบิ่งเฮาอืมเฮาก็บ่เคยเห็นว่าเขาผ่าจังมือนะเฮาเห็นบัดนี้เขาก็มาเลือดมันเนาะคาโค้งกันเนาะ
อืม
บ่
เขาก็ห้วยอืมเขาก็สุก
เรากินบ่ได้บ่เจียวนั่นคันทำปิ้งนั่นคันทำดิบแล้วกินได้เนาะ
เออก็คือตามนั้นนะคะ พี่น้อง
เฮา
เออ
คะได้ลงไปแล้วก็รู้สึกว่า
เฮาเฮาบ่เคยเห็นเนาะเฮาไปเบิ่งเฮาก็อยากหากว่านั่นมันเห็น
อืมได้ทำลูกหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีค่
เออเนาะได้เลี้
บ่หลับ
ะ
ยงหลานเนาะ
ไปนอนตั้งแต่เที่ยงคืนจนฮอดตีสี่
เออ
เป็นอันใด
โอ้ยแบกเหงื่อมาก
เอาลูกเอาเต้าเป็นแต่สิได้ดีจัก
อืม
อันเรื่องเอาลูกเอาเต้านี่ฉันเอาได้แป๊บๆคือ
คนจักได้บ่
อืม
ลูกหลานฉันแถวเพื่อนคือกันฉันเอาเฮิงบ่ได้ได้ แต่ว่าลงไปน้องวินมันก็บ่ได้อยากอยู่นำฉันบ่ได้มันบ่ติดเด็กกันคือเอามันมันก็ไปอยู่
อืม
มันก็รู้จักพี่น้องมันได้ เมื่อเด็กน้อยมันก็รู้จักพี่น้องมันได้มึงบ่แม่นพี่น้องกูมันสิว่า
บ่ไปน่าแต่แท้บ่เออ
บ่ไป ไปน้ำอยู่ค่ะเรื่องที่เฮาหยอกกันยังก็เล่นน้ำเฮาอยู่ค่ะ
นายเด้อนายเจ้าของมาโคดินเด้
มันเริ่มอยากเว้าเด้
เอาอีกแล้ว
เอามาเปะใส่กันเด้
เมื่อนั้นนะคะ แขกคุณแม่น่ะ30ปลาย แต่บ่ได้มาซองคือว่านั่นนี่แหละฉันล้างถ้วยน่ะสี่รอบค่ะ เจ็บมันหลังปวดเอว
อืม
ฉันฉันฉันนี่นะฉันบ่เสิร์ฟนะคะ
บ่ได้นะ
ฉันให้นางเสิร์ฟค่ะ
อืม
อืม
ฉันบ่ฉันบ่อยากเสนอหน้ามีแต่คนถามมาเมื่อใดสิเอาลูก
อืมปวดโผ
อันแม่อันแม่เสี่ยวอันอีแม่น่ะว่า
โหดร้าย
อันอยู่กันมาจักปีแล้วนางปีปลายเพิ่นได้สิพากันเอาลูก
อืม
อืม
เจ็บเด๋บอกเลยเจ็บเด๋
แม่ ลูกบ่มีหมดลูก เอ้าลูกบ่มีหมดลูกบ่วะ
อืม
แบบเขาเจ้าบางเทื่อเขาเจ้าก็อยู่ไกลๆแล้วค่ะเขาเจ้าเบิ่งเพลินๆน่ะเด้เฮาอยู่ทางนี้บ่ได้มาเบิ่งไกลๆเด้
อืม
เอาบ่เตียวล่างปาดเออเดี๋ยวเอาหมอใหญ่ซะเนาะต้มตัวนั้น
เฮาก็ลืมตอบว่าโอ๊ยแม่เฮาเฒ่าแล้วมดลูกเฮาแห้งจังซี้
หอยนี่ต้มเลยบ่ หอยนี่ต้มเลยบ่เฮ้ย
มาบอกเขาไปว่ามดลูกเขาย้อนเนาะเอาลูก
บ่บ่พากะยา
ถ้าจะไปเอาอีกบ่
บ่ได้
เออ
เออ
อยากไปเสียอาหารก็ย้อนยึกๆอยู่พี่น้องหักจังไดเอ่ยเนาะไปบ้านย่าสู่ย่าก็ลงไปนั่งเบิ่งขนาดลูกชายยังบ่เต้นหลายแม่เพิ่นว่าเอา
อืม กะสงบสงเงียบเนาะ อือ
อา
อ้ายยังแม่ตัวเองก็สิอ้าย
เนาะ
ลงไปนะพวกขี้เหล้าหน้าห้านนั่นควักวับวับ
ม่วนม่วนหมอลำนะอิหยังคณะอันนี้ เว้าก็เว้าเด้อคณะ
อืม
อย่าคือว่าฮู้จักเฮานี่
นี้ตำว่าม่วนม่วน
อืม
โอ้เธอฮู้จักเขาบอกเขาควักเธอบ่ดึกฉันบ่ได้ฮู้
อือฮึ
จักล้าน
จัก
ฮะ
มารับนะ
30ปลายล้าน 31ล้าน
เด็บ
แน่อันนี้ก็คุณสิมาบ้านตัวนี้สามสิบสามล้าน
30 กว่าล้าน
เอาคือเพลงแท้ไก่ขึ้นก็เก้าขึ้นเนาะ
คือแพง
เห็นดิ
มั้งได้
ห้าหมื่นสาม
เห็นอีแม่ว่าประมาณนั้น
เพราะว่าแดนซงแดนเซอร์สุดกันแดนเซอร์เข้า
แต่ว่าอาจสิแพงกว่านั้นแหละ
วงใหญ่บ่เอื้อย
กันเนาะตั้งแต่ที่เบิ่งมานะ
เออวงใหญ่วงใหญ่เลย
ใหญ่บ่
ตั้งที่เบิ่งมานะ
อืม
มีเท่านี้แหละแบบเต้นกับถึงสิว่าบ่แข็งแรงแต่ว่ามันกับพร้อมเพรียงกันแน่
คณะนี้แหละ สุดยอด
อืม
อืม
น้องสาวฉันน่ะผู้เดียวน่ะเต้นแฮงกว่าหมู่ทั้งเทิงน่ะเวิบเวิบดูดาวงับงับ
เฮ้ยน้องซาบีแจงป่งนะบ่จัก
อืม บ่
บ่งามอยู่ได้
บ่อัน
เออ
เขาก็แต่งพอรวบผม
ผู้ผู้เต้นแรงๆน่ะคืออยู่ทางหลังบ่
จักแล้วเฮ้ย
เราก็บ่เข้าใจแทนที่ว่าสิผู้เต้นแรงๆ
เออผู้ แม
น้อง
น่ะมา
่น
สาวฉัน
ทางหน้า
ให้ให้ให้มาเด่นข้างหน้าซะเนาะ
นั่นน่ะนะ
เออ
ผัดว่าไปเด่นข้างหลัง
พาเอาไปเชื่องไว้
เอาไปเปิดข้าง
อันแล้วเฮาเฮา
ทางหลัง
หลังบ่
ก็คิดเฮาบอกเฮาเฮาในใจเฮาบอกโอ้ยเอามาข้างหน้าโลด
ใครอยู่ได้เป็น ลังเทื่อน่ะเนาะลงมาแถวบ้านเฮาน่ะแดนเซอร์ผู้ชายน่ะก็ใส่สูทสีขาวอยู่เลี้ยวไกลๆน่ะขาวแบบไปเบิ่งใกล้ๆน่ะโอ้เป็นด่างเป็นด่าง
ให้มัน entertain
เฮ้ย
พูดสิว่าจะไปไปวิจารณ์นะคะ
และทางหน้าน่ะเต้นแห้งกันมันบ่พร้อมมันเด้มันบ่
แต่
อืม
ครบแล้วก็อยู่ทางหลัง
ว่า แต่ว่าแดนเซอร์ก็คือว่าแหละเนาะก็มีแต่ผู้จิ้มลิ้มอยู่
แต่ว่านางได้ติ๊บ
อืม
อืม
ดีๆเนาะนางน่ะนะ
ได้ทิปแล้วก็
ผู้เต้นแรงๆน่ะ
นางเต้นแห้งๆน่ะ
แล้วก็บัดนี้
เออ
ฉันก็เป็นแต่อยากให้นางอยู่
สิเว้าจั่งใด
มานี่สักก็ฉันเห็นหา
ก็โอเครวมๆแล้ววงเนี่ยเท่าที่เบิ่งหมอลำมาเป็นคนที่บ่มักเด้อบ่มักไปนั่งเบิ่งหมอลำขนาดนั้นอ้าวเว้าอีหลีแต่ว่าวงนี่คือว่าเต้ย
วงหยัง
แทงคำ
คัก ป๊า
คำ
เฮ้ย
แดนขนาน
แดนคำม่วน
แดนขนาน
เอ้าแดนพะนานบัด
อืม
เขาเปลี่ยนใหม่บ่เปลี่ยน
แดนขนานบ่แม่นขมวนขมวนก็อยู่พี่แต่ว่าอันนี้มาแต่ใต้
นักร้องก็หน้าตาดีอยู่แล้วก็ร้องเพลงม่วนเออยอมรับ
เออเขาเออเขาก็เบิ่งนะเออ
ผู้ชายผู้นั้นนั่นผู้นั้นน่ะมันเสียงดี
นักร้อง มีผู้หนึ่งผู้หนึ่งหั้นคือแบบที่สุดหมอนั่นน่ะ
แต่ว่าเพิ่นนึ่งนั่นเลอน่ะผู้อ้วนๆนั่นเลอ
ตอนตอนมันออกตอนมัน
อ่ะยังไม่
ตอนมันนี่น่ะ
มัน
เพิ่นเนาะ
ดอกนะมันเหลอตอนเสียงมันตอนมันนี่
ยังไม่บ่
แต่ผู้หญิงน่ะก็ร้องม่วน
น่ะออกมาหั้น ม่วน
อีน้อยๆน่ะก็โอ้ย
น้อยๆตัวนั้นยอมรับว้าวเฮ้ยร้องเฮา
เพลงตัวใดบ่จัก
เอ้ย
จนแบบ
ที่มันเต้นน่ะ
ในใจเฮา
อื้อ อื้อ
อยากไปเต้น
มันหมดเลยนี่ว่าเฮ้ย
ม่วนอีหลี ทีนี้บ่ได้เว้า
ไอ้
เฮาในใจเฮาจนแบบตุบตุบโอ้ยกูอยากลูกเดี๋ยวกูอยากอายอีแม่มานี่คิดในใจ
เออ เอาเอาจังซี่เฮ้ย
อยากอายอีแม่อีเอออย่าใจมันแบบตุบตับตุบตับตุบตับ
บ่ได้ว่าเด้ออีแม่เจ้าของมันสิไปอ้ายเด้อ
เอาจังซี่
หมอมันม่วนอีหลีบ่เด้อ
นี่บ่เฮ้ยเอาจังซี่สมมุติว่าคันเฮาถูกเลขเฮือนเฮาแล้วจากจ้างจ้างมาขึ้นเฮือนเอง
เอ
เนาะ
อ
เอาโลดเด้อเว้าก็เว้า
อันนี้เลยเฮ้ย
สามปีซ้อนเลยสามปีซ้อน
สามปีเออสามปีซ้อนได้เลย
บ่เด้อ
สามปีซ้อนเด้
ยอมรับขนาดนี้
ฉัน
เออ
คือแบบได้ใจ
จะจ้างจะหุ้นหุ้นสยองสินกับเพชรพลานหินพ่อ
เอาถูกเลขเนาะ
เออ
ถูกลอตเตอรี่เฮ้ย
จ้างมาเลยนะเฮาสิเอาจ้างวงนี้แหละ
จ้างมาโลดเด้อ
จ้างมาแล้วแล้วถูกลอตเตอรี่นี่
เฮาสิเฮ็ด เฮาสิเฮ็ดบุญ บุญเฮือนอีกสามปีซ้อน
สามปีซ้อนแล้ว
บัตร
เออ
เนาะกระดึกเลขเนาะ
บัตรจ้างมาวัดบ่ได้ดังใจ
ถึงเลขสามตัวจักพันสองพันบาทนี่ว้ย
แต่ก็แต่ก็เว้าก็เว้าแล้วก็อีนั่นก็
บ่ได้สิบุญ
FC เขาก็หลายอยู่เนาะวงนี้นั่นเว้าแล้วก็เว้าแบบแม่ยุกแม่ย่าเขานี่
แม่ยกบอก
ลายเอราวัณน่ะมาแถวบ้านนี่กว่าเขามา
ก็หลายอยู่ เอราวัณน่ะอือ เพราะว่า
เนาะ
คล้องมาไล่นะ
เท่าๆที่เราได้ยินมาก็เนาะแบบขนาดนี้เราก็เราก็เพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งเห็นเพิ่งได้มาเบิ่งนี่เราก็ยอมรับ
โอ้ยยังมีโมเมนต์ถึงลอตเตอรี่เลยเนาะ
ม่วน
จะบริสุทธิ์จะเบา
โอ้ยเฮ้ยเธอเอาเขาไปที่มาละเธอเขา
จักฉันสิมีความรู้สึกแนวใด
อยากมีโมเมนต์
ทำตัวบ่ถูกเนาะยังมีโมเมนต์นั้นเด้เนาะ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะได้แต่คิดคิดเบิ่งน่ะก็อุ้ยน้องมีความสุขอยู่ได้ว่า
สิเว้าก็เว้าเด้อให้ตุ้ยๆขายมันแล้วก็จ้างมาโลด อือ
โอ้
ได้จักบาท
ได้จากบาท
เลิศเลย มันถูก
โลละสามบาท
เนาะพี่น้อง แม่นให้แม่เสี่ยวตุ้ยๆขายมันแล้วก็จ้าง
จุบอยู่ดอกหมอลำมัน นกกระจอกเทพนะ
ป๊าเฮ้ย สมสมมุติว่าตุ้ยๆขายมันแล้วก็มาจ้างวงนี้มาสิบ่ดังครับพี่บ่เนาะตุ้ยๆ
ๆไอ้นกกระจอกนะ
ถ้านั่งจันทร์จอดกับไอ้จอกนกกระจอกเทพมาจุบ
ป๊า อ้า
อาจจะจอดมาเฮ้ย
จันทจร
คืออยู่ได้แม่เสี่ยว
ไอ้จันทจรนกกระจอกเทศ
คืออยู่ได้
จอดกับนกกระจอกเทพจุบอยู่ดอกไปว่า
น้องจันทจร
ยังไงจะลากกันน้ำยังไง
ไปวอนวอน
น้ำเดียว
โอ้โหมันสิบ่หา
เดี๋ยวว่าเพิ่นสิมานำได้มื้อเช้านี้
ยันหลังไรน่ะมันเบิดไว้
บ่
เอาเลยนะที่ลงกรุงเทพเพิ่งมาได้
กับคนแรกสิ้นเดือน
ขึ้นไปแต่
ประมาณเท่าไปนั่นแหละวันเกิดหลานบักนะบักนะบักน้อยๆน่ะเด็ก
วันเกิดหม่อม
ก็ตังลงให้ลงพักผ่อน
ชื่อหยังแล้วว่าลืม
ลูกหลานนั่งก็ให้ลงพักผ่อนโน่นนี่นั่น
อืม
นางอยู่คนเดียวเขาก็
โอ้วันเกิดน้องสกาย
เออ เขาก็สิเป็นห่วงนางเลยเนาะลูกหลานเพราะว่านางเคยอยู่นำเขามาเด้เขาก็
อืม อืม
พอนางออกมาอยู่คนเดียวนั่นนี่ก็ดีนะเขาก็เป็นห่วงตอนก็ให้นั่นยันนางคืดไปทั่วทีปหั้นนะ
อืม
ห่วยมัน
เนาะอยู่คนเดียวเฮ้ยเนาะ
คล้ายๆเนาะแบบพอเฮาบ่เห็นพ่อเห็นแม่แล้วมันคิดไปต่างได้แบบนี้
อืม
คนคนมันอยู่ผู้เดียว มันต้องมีความคิดนะ
เรา เราก็เบิ่งเบิ่งจากเราเราก็มีความสุขดีไดเราก็แบบว่าเหมือนแบบหน้าตาเราก็สดใสจั่งซี้นะ
เออสดใสอยู่แต่ว่าความคิดนี่
โนมันบ่รู้จักใจอืม มันบ่ได้รู้จักความคิด
อืม
แต่ว่าอยู่ในใจเราก็บ่รู้หั้นแหละเนาะ
เอออยู่ในใจบ่ฮู้คือกัน
ในใจเขาแต่ละคนมันก็มีเบิดหั้นแหละอะ
ลูกหลานเขาก็สิเป็นห่วงหั้นแหละเนาะพี่น้อง
อืม
แล้วก็แล้วก็60ไปแล้วเนาะ
บ
51
ยังหาสิบเอ็ด
51 บ่
นี่เฮือนคนหกสิบไว้ละ
หกสิบเราจะให้เราเฒ่าหลายแต่นี่เราก็เฒ่าพอแห้งเลยยังแจยังแจเราหกสิบอยู่
อยู่อามาลากันยังว่าอย่าบ่ฮอกหกสิบคันว่า
ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นนะฉันกับอามาล่าเนี่ยมันฮอดหาสิบก่อน มึงน่ะอยู่ให้มันฮอดหาสิบก่อนว่ะกูน่ะมันฮอดแล้วนางว่ะเอาเมดบ่อันมากันม่วงขี้แบน
ลมขนาดนี้หนาวขนาดยังสิมีอารมณ์ลงไปเอาหมัก
มือ
โอ้ยมันบ่ได้นาว
หอย
บ่ได้เอ้ย
เด้อฮอดสิตายพอเจียว
มันอยู่ในเกม
ลง
บ่ได้บ่ได้เย็นมัน
ลงทันแล้วมันน่ะนะ
ก็สิลงดอก
อุ่น
โอ้ยหูจังสิก็ซื้อข้าวปุ้นมาตำก็ดี
พอมันเขาสิไปอันนั้นผัดลืมเขาว่าสิไปบันทึมเขาสิไปเอาข้าวปุ้น
ฮะ สิไปบ่ไปติ
บอกให้บอกให้ตอนนี้นะโอ้ยอันว่าสิไปแต่เช้าบ่บ่ได้ไปที่เช้า
แม่นบ่
อืม
มากินกับปุ้นก็กินแต่ห้อยนี่พักเอื้อมาอยู่
พาเบิ่งตลาดเฮ้ย
พักก็เอามาอยู่
ไปเอาข้าวเดียวหมดว่าได้
พาเบิ่งตลาดน้อยมันสิมาอยู่บ่
มันล่มแล้วตลาดน้อยมันบ่มาบ่
อึดห้อยมีกระปุ้นมันก็ต้องมีจับเนาะเฮ็ด
เดี๋ยวไปเอามาหุงมาตำเนาะ
เว้ากันว่าสิลงห้วย โอ้ย
ไปเอาข้าวเดียว
จักจังใดเด้อพี่น้อง
บ่มีรถ
ขี่รถลงหอนห่วยรถ
บ่เป็นหยังเราก็แนม
ที่ลงหวยโลด
ครัวๆอะไรกันขึ้นมา
เราก็แนมรถอยู่นะเรารถพ่วง
เออ
แต่จริงมันก็บ่ได้ยากดอกเพราะว่าห้วยห้อยนี่มันบ่ได้อึดบ่ได้อึดค่ะใช้คำว่าบ่ได้อึดหรอกพี่น้องเพราะว่าเขาเยอะ
บ่ได้อึดอืมอีหลีได้พี่น้องเอ้ยหลายลงไปแล้วก็คั่วขึ้นมาโลด
แต่ว่า มันจะหยาบเนาะเราเอามาต้มให้มันเปื่อยๆบ่ได้บ่
บ่ได้ฮะ
เรายอมหอยเรากินข้าวเหนียวเราเจ็บท้องสิเป็นสิตาย
ลวกแล้วก็มา
อืม
คอยไปกินนะนั่นคอยเจ็บท้องนะคอยกินกับปุ้นน้ำได้ละกิน
พับ
มื้อน่ะ
คอยจนบ่ได้
มื้อนั้น
เนาะ
แปด
เด้
ข้าวปุ้นน่ะจะเจ็บท้อง
มื้อที่จี้น่ะ
อืม
กลับเมือจักเราสิตายเจ็บท้อง
บ่ กระปุนในแบนคอยเจ็บตลอด
เฮ็ด
แม่น
เจ็บคือกัน
นายบ้านยังคอยก็เจ็บดีเนี่ยขอโทษนะ
อืมมันขึ้นใครแน่
กินได้บ้านขึ้นเบิกกะออก
มื้อเรากินเฮือนอ่านเรากินหลายหลายเราบ่ได้เป็นหยัง
อืมเอาเอาบันคืน
ไม่แบนให้มันของเอิญวันวันวันเจ็บท้องคอยนะ
เจ็บท้อง
ฉันลงไปกินเที่ยวนี้อยู่บาริโอก็บ่ได้เจ็บ
อืม
ก็คือว่าบ่ได้กินหลาย
หมดปีจะไปจะนะกินปีนี้นะกินได้ใช่กา
เจ็บ
เจ็บ
ยกเว้นเป็นนะได้ฉันบ่ถือกับ
ลำไส้บ่ดีนะ
ว่ากินกินอยู่เรือนเราดิจ้ะ
กินอยู่หมด็มือหมดคืน
เจ บ เออบ่เห็นบ่ทางไปนั่น
บ่ได้ว่ากินไม่ใช่กินแน่ได้นี่
บ่
กินไม่ใช่
เดี๋ยวจะไปกี่
อยากไปกี้ก็ยันครับจังหวะเบิด
อืมอยากเต้นอยู่ให้ก็อยากกี่พร้อมเออ
ยามกันว่าจะไปเป็น
อืมห้องน้ำด้วยติ
อยู่ทางห้องน้ำผมบ่ อะอยู่นี่นี่
เรื่องนี้แล้วก็จังอยากได้น้องน้ำไปสองห้องนะ
ทั้งเต้นทั้งเบ่ง เต้นทั้งเบ่ง
สบาย
ปีนี้เป็นปีที่ม่วนพี่น้องเอ้ยไปกิน
อืม
ไปกินบุญบ้านหมู่เรือนใดก็โอ้ยแต่ว่าม่วนอีหลี
นี่ก็บุญเดือนสามอีกเลยนี่เนาะน่าจะไปเฮือนไผแต่บ่อึดนะแต่แต่เก่าน่ะ
บ่อืดฉันอยากไปนั่น
บุญเดือนสามน่ะบ่ได้อึดแต่เก่าน่ะโอ้ยหักกินนำเขาบ่ได้
ถ้าว่ามีหมอก็ลงไปอยู่นะ
ยังสิมีบุญอยู่บ่เดือนสามนี่
นั่นแหละ
มียังว่าวงลำวงหมอลำเรื่องยังว่าบ่เดือดตาม
อากระบุญเดือนสามบุญประจำปีเผ่าผู้ไทย
เขาก็ไปแห่กล่องกินเหล้า
เดือนสามออกไม้สามค่ำ
อันนี้ก็ใกล้ฮอดมื้อซะก่อนจั่งสิไปบอกหมู่ฮอดเรือนฮอดซานจักหน่อยบัด
เอาเธอก็เฮ็ดเหรอ
จักหน่อยบัดสิว่าหมู่บ่ไปบอกฮอดเรือนฮอดซานบ่ได้
บ่ เธอก็เฮ็ดเหรอ
บ่ได้เฮ็ดบุญเดือนสองเดือนสามดอกฮอดมื้ออันนั้น
มีหยัง
อ๋อ
อืม
ถ้าไปให้กล่องกินเหล้า
อ๋อ
อืม
เสาลงหลุม
ฉันสิแต่งตัวสวยๆเด้อปีนี้สิกองแห่กองขี้เหลานะ
แต่ว่าก่อนอื่นน่ะก็ถอยได้ก็พูดก็ได้อุ๊ย100โลพู้น
ฉันนะไก่สองโตะก็พอ
เออ
ตัวละห้าสิบโล
อือ
ปา
เฮ็ดประหยัด
เฮ็ดประหยัดอะบ่
เฮ็ดหยังยากวุ่นวายแต่เฮ็ดน้ำกระปุนน่ะคุ้นคุ้นไก่ตัวหนึ่งไก่ตัวครึ่ง
คุณว่าโลดจ้า
เอามาที่เฮือนนะมาเฮ็ด
อิหยังเด้
แล้วเว้านะ
ค่าดองค่าดองจักบาท
แล้วเว้านะว่าที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดง่ายครับ
แปดสิบ
ปกหมดบ่
บัดแล้วบัด
จ่ายเบิด
แล้วพอมีแต่พี่น้องคู่บ้าน
คำจักบาท
ทำบัตร
ทางยาแล้วก็ทบ้านนาวานี่ก็หลายแล้วว่ะ
ก็รวมแล้วก็แสนปลายนั่นแหละเนาะ
เออก็เบิดบ้านแล้วยาแล้วเรา
คู่มื้อนี่เนาะงานตรงงานแต่งก็หนักหยังคันมีทองมีคำแหละพี่น้องหนักบ่ว่าบาทละ40,000
ชาวเบิดบ้านนาวาและยาแล้วบ้านนาวา เออเราสิลงมาทางนี้
เดือน เดือนสามนี่ล่ะวะ
บาทละ 40,000ปลาย
เดือน
เออ
สี
สามวันที่หนึ่งเลย
่ มันเป็นสีลาวหั้นเด้
อืมเขาเป็นเดือนสกลเขาบอกแล้วบอกเดี๋ยวว่าวันที่หนึ่งเดือนสาม
อืม เดือนสามสากล เป็นเดือนสี่ลาว เดือนสี่ลาว เดือนสี่ไทยคือกัน
เนาะ ลาย
เมิดเบิดมื้อนี้วันศีลใหญ่เนาะมื้อนี้น่ะ
เนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง
เบิดเดือนสองมื้อหน้าเป็นเดือนสาม
ก็สิประมาณนี้ค่ะโรงบาลย่ากะ
เนาะ
อืมผู้ใดที่บ่ทันได้ไปเคยเป็นลูกสะใภ้แล้วลองไปเป็นเบิ่งเด้อค่ะ
ก็อยากมีโมเมนต์นะอยู่แต่มันมันบ่ได
เออ บ่ว่าสิ้เป็นสะใภ้
นี่เด้
สะใภ้ผู้หญิงแท้หรือสะใภ้ผู้หญิงเทียมกันนะคะคันได้เป็นลูกสะใภ้แล้วจะ
อืม
คุณมั่นไก่ได้ไหน
ต้องเฮ็ดเด้อค่ะบ่แม่นสิไปนั่งเซิมเงิมอยู่เฮ็
อืม
บ่
คอมเมนต์ว่าเป็นตาสิบ่ได้มุ่น
ดหยังก็บ่เป็น
เออสิ
ยา
ได้เหรอ
ก็อยู่สิไกลๆนี่เนาะเขาจักสิบ่เห็นชัดเนาะ
เออ
แต่ว่าเออ
เออมื้อใดสิเอาลูกก็ได้
อืมให้เห็นแต่หลังๆเว้ย
อืม อืมผมยาวเนี่ยมันก็คืออยู่แล้วว่าเพิ่นผู้ผมแก้วนี่ติ เออ
เหลือ
บ่
อ่ะกูผม
จะได้ก็บ่คือเฮ้ย
ได้เนาะเฮาก็ลงไปเฮาก็บ่ได้สวีสวาทเด้
ไปผู้ผมยาวกะเขาถามว่ามึงได้เจียวลูกกับผู้ผมแก้วแล้วก็ถามว่ามึงมีมดลูกอยู่บ่อีนาย
เออ
ถามแบบนี้
เจ้าคือว่าตอบเข้าไปเอ้ยมดลูกเขาย้อนเอาลูกบ่ได้ว่าสิ
บ่อืม
ฉันก็หัวอึ้งแม่เฮาเฮาบ่
แต่ก็อึกไปแล้วเติบบ่
ถ้าแม่ก่อนจะบอกว่ามดลูกก่อนยังบ่อยู่คุกตี
เฮาบ่มีมดลูกแม่ว่าเออบ่มีมดลูกบ่ลูกว่ายังถามอีกอยู่
เออ
มดลูกมันยังบ่อยู่คุกทีมันยังลื่นลัดลื่นลัด
บอ ความหมายแล้วก็คือว่า คือว่าเจ้าน่ะยกมดลูกออกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออ แต่เอ้ยคอยนี่เขายังบ่
บ้าแม่เอ้ยฟังแต่เสียงเจ้าก็ฮู้แล้วแม่
แต่แม่ว่าให้ปลอบใจให้ข่อยได้เนาะเอา
แต่เอ้ยคอยมันเหนเอาลูกย่ำไหนกับไรบ่เลยว่ามดมันลูกเป็นนั้นเขาเลยยกมดลูกออก
เจ้ามดลูกบ่ดีบ่ ใครอยู่เราบ่ถามต่อว่าไปยุ่งมดลูกออกบ่เด้บ่แม่มันย้อนสิว่า
เอาย่ำใดกับบ่ได้เอาย่ำใดก็ได้เขาเลยให้ยกออก ก็เลยบ่ได้ลูก
ยกแนวใด
เอาก็ไป
ตัดออก
ตัดออกเหรอ
ตัดทิ้งเลย
เออเฮ็ดมัน
แกเจอย่ำใดก็แม่นเฮ็ดหมัน
แต่ว่าคันมันดีนะคันคันมัน
มดลูกออกมันมี
เออ
ยังดีข้างหนึงนะเขาบ่ได้ตัดออกหมดได
บ่เขาออกหมดเลย
โยคันมันแบบว่ามันบ่ดีหมดเลยเขาก็ตัดออกเบิด
มันบ่ดีแล้วเขาออกหมด
โอ้ยบันน้อยต้มไทยก็ออกหมด
อืม เพราะว่าเขาต้องจงไว้ปีกหนึ่งเพราะว่าเพราะหยังเพราะว่ามันเป็นปรับเลือดเด้ผู้หญิงเขาต้องเป็นเลือดหั้นเด้
อืม
อืม
ถ้าออกเบิดนี่บ่บ่เป็นแล้วนี่เนาะ
บ่เป็น
บ่ได้เป็น
มันก็เนาะผู้หญิงมันต้อง
มันต้องมีเออ
เปลี่ยนเลือด คือเฮานี่เปลี่ยนอยู่ค่ะ ตัดคอโลด
ตัดคอจังได้เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
อือฉีดหมองเส้นเลือดใหญ่โลดเขาจะเปลี่ยนเลือด
เส้นเลือดใหญ่
นี่เด้เป็นเลือดน้อยกับมันออกหมดแล้วล่ะเจ็บเลย
แม่เฮ้ยอาตกกับบริยอันนะบ่
นั่นเท่านั้นได้เฮ็ดคอกเป็ด
อันใดเฮ้ย
ตกกับบริยตัดออกบ่
ตัดหยังหมดลูกนะ
มดลูกนะลูกตกกะย้อน
บ่ก็เลยแพง
และมื้อนี้
อยู่นะ
ไว้
ก็คือบ่ได้ไปเฮ็ดทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีไปขุดมันแก้มันฟานมันหั่นมันแต่ว่า
บ่อะอันนั้นได้ยินย่าว่า เออ อัน
อ่าโอ้ยคนคนคิงลูกเห็นคนคิงลูกได้ปู
อุ๊ยใช้คำเต็มปากเต็มคำบ่ย่า โอ้
เต็มปากเต็มคำ
คนชิงลูกเด้ปู่เอ
คนคิงลูก้
เฮ้ยกะ
ย
ดีวะ
ยาดอก ลูกไผ่กับก้นไม้เป็นนี่เป็นแต่สิบ่มีมูดน้ำยาครับว่ะ
FC ว่าเป็นตาสิบ่ได้มูนน้ำยา
ตัว เป็นอะไร เป็นอะไร
ไปกี่ครั้งเอ้ย
อ่าต้องดูได้กี่ขั้นอะไรก็ต้องดูได้เฮ้ย
เออ
ลงบัญญาเนี่ยต้องตื่นเช้าเลยค่ะ
เนาะ
มันก็ได้ตื่นสวยบางมานอนเฮือน
ข้าวผู้นอนบ่ฮู้เมื่อนี่คันมันสิบ่ยามาปลุกลูกกินข้าวบ่
หนาว เอาเมื่ออัน
โอ้เจ็บแขนเด้
มือบุญก็ตื่นตีสามค่ะ ได้นอนจักชั่วโมง
อืม
อีน้อยกินข้าว อีน้อย อีน้อยกะโกน ลงว่าลงกะโกนไม่ไงอีน้อยกินข้าวอู้ตายเนอกจะเป็นสิภูมิใจ การมาล้างตัวกันล้างใกล้ๆเอาผมมาปิด ปิดหน้าไว้ อีน้อย
อีน้อยย่า
โอ้ยเนาะ
ไปเว่าพื้นยาพ่อจำนี่แล้วพี่น้อง
เออ เออเนาะแซวแมวเปล่าสักเล็กหน่อยพี่น้องเออติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันว่าห้าสิบไปทางใดเนาะพี่
ตามคลิปหน้าจ้ะอ๋อพี่จัน
สบายดีพี่น้อง
น้องจ้าสวัสดีจ้
สวัสดี สวัสดีจ้
จ้า
า
สวัสดีจ้า
า
ลงห้าวห้อยพุ่นแล้วมากินห้าว
จ้า
สวัสดีค่ะ
ปูพุ่นละ